ต่อไปก็จะเป็นการถ่าย น้ำมันเฟืองท้าย นะครับ ตัวนี้จะมีน็อตอยู่ สองตัวนะครับ ตัวนี้คือ ตัวเติม ส่วนตัวล่างตัวนี้จะเป็น ตัวถ่าย นะครับ จะมีสองตัว ที่เราต้องขัน ออก นะครับ ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะไม่ใช่ ตัวนี้จะเป็นน็อตยึดเรือนเฟืองท้าย นะครับ เวลาเราถอดเฟืองท้าย ต้องขันตัวนี้ด้วย แต่ถ่ายหลักๆจะมีตัวนี้ ตัวที่ใช้เติมแล้วก็ตัวด้านล่างนี้จะเป็นตัวใช้ถ่ายน้ำมันเครื่อง สังเกตจะมีแหวนรองกันซึมนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้วิธีการ เอียงรถช่วยนะครับ โดยการตั้งขาตั้งเดี่ยว แล้วก็ ขาตั้งคู่นะครับ แล้วก็เอียงรถ